เสียวๆไม่พูด
สวัสดีค่ะ
แล้ว
ร้านตัดเล็บขบนะคะ
นั่งยาวเลยเลย
สุพรรณบุรีนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาดูเคสนี้กัน
อ๋อ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป
พูดใครไม่รู้
นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้ก็จะเหมือนเดิมนะคะก็มีกรรไกรเวียดนามกับแท่งงัดนะคะ อ่าเรามาเริ่มดูกันเลย
อย่าเพิ่งไป
ห้ามชักออกนะ
ห้ามชักนะ
จะขยับขาเฉย
เสียวได้ห้ามชักนะ หัวคอนละ
หัวคอแล้วเหรอ
เสร็จแล้วอย่างเดียว
เดี๋ยวดูก่อนว่ามันลึกไหมลึกนี่ว่า มันเป็นการทิ่มลงเลยอะ
นี่ขนาดถอดแล้วนะเนี่ยนะ
บีบ ไม่หายหรอกพี่แบบเนี้ยอะไรแบบเนี้ยเพราะมันขึ้นผิดรูปแล้ว ให้ถอดยันไหนอีก ยังยังยัง
ยังไม่หมดนะคะ
ยังยังยัง
สังเกตดู
เดี๋ยวขยับขาเฉย
เราจะใช้แท่งงัดงัดขึ้นมาได้ส่วนหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวดูก่อนในช่วงนี้ที่เขาเจ็บนี่อักเสบเลยนะ
จับฟันนอกจับฟันนอก
ตอนนั้นคุณหมอไปโรงพยาบาล
อ่ะ
ตรงนี้เจ็บแล้วตรงนี้เจ็บไหม
ตรงนี้เจ็บไหมเจ็บไหม
อ๋อเจ็บไหมหมดเลยอะ
ขาเจ็บตรงช่วงกกนะคะ เราต้องใช้กรรไกรเวียดนาม
มันระบม
ตัดเข้าไปอีก
ออกแต่ตรงนั้นแหละ
ต้องทุกเดือนแล้วมั้งเว้นไม่ได้แล้ว
เอาตัดเลย
สองเดือน
สองเดือนเนี่ย
นี่สองเดือนใช่ไหมตั้งแต่ติดโควิดใช่ไหม
ใช้ง่ายนะคะกรรไกรของเราใช้ง่ายเพราะมันคมนะ
ตอนนี้ต้องเดือนมาแล้ว
น้องนิ้ว
คะ
เว้นไม่ได้แล้ว
เอาขึ้นแล้วนะ
พอตัดเสร็จแล้วเราก็จะมาใช้
อ่ะเสร็จแล้ว
อันนี้เสร็จแน่ๆ
แท่งงัด
โอเค
แหละเดี๋ยวนะนับ
งัดขึ้นได้เลยนะคะและ
จับฟันไว้
หนึ่ง
งัดง่ายด้วย
สัก สักห้านะ
นะคะ อุปกรณ์ของเรา
จับฟันไว้
หนึ่ง
อ่า
อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เร็วบอลเลย เจ็บแทนเลยลูก
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนี่ ไปเลยไม่มีอะไร
ขอบคุณนะคะที่
ไปแล้วกินแล้วนะ
ลูกค้า เอฟซี ทุกคนที่เข้ามา
แล้ว
เขามาถ่ายรูปร้านกูเปล่าวะ
ดูนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ไข่ยังไม่ไม่ลงเลย
อย่าน้องไม่ใช่อย่างนี้ไป
นั่นอะไรดิ เสร็จแล้ว
เรียบร้อย
เยอะมากอ่ะพอแล้ว